สนับสนุนโดย ใหม่ Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อขวด True ไอ ดี ความบันเทิงที่ตรงใจลิซ่าที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ที เอ็น เอ็น News ข่าวเย็นนะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับคุณแอมพุทธิชาและผมเกมชบันครับ
พูดถึงเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะวันนี้หลายพื้นที่ในภาคเหนือก็เผชิญกับเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เช่นกันนะคะบางพื้นที่เนี่ยสูงเกินมาตรฐาน
ครับ
ก็คงต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันในช่วงนี้ด้วย
ครับ
นอกเหนือไปจากนั้นค่ะเรื่องของภัยแล้งก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมกันไว้นะคะเพราะว่าบางพื้นที่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มประสบปัญหาภัยแล้งแล้วเช่นกัน
ครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดนะครับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมาเตือนแล้วครับว่าในตอนนี้ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเจอกับฝุ่นเนี่ยปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่ก็บอกเอาไว้ด้วยว่าสัปดาห์หน้าภาพรวมเนี่ยคือจะดีขึ้นนะครับสอบถามไปที่คุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าสัปดาห์นี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะครับจะออกไปออกกำลังกายกันกลางแจ้งหรือเปล่าก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ Facebook Fanpage ที เอ็น เอ็น Live ค่ะ YouTube กับ TikTok ชื่อเดียวกัน ที เอ็น เอ็น Online แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะและ ไลน์ Official ของเราช่องทางนี้จะมีข่าวส่งถึงมือคุณผู้ชมค่ะสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ที่หน้าจอหรือจะพิมพ์ แอท ที เอ็น เอ็น Online แล้วเพิ่มเป็นเพื่อนกับเราใน ไลน์ ก็ได้ค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจติดตามได้พร้อมกันครับ โคราชคึกคักรอฟังปราศัยลุงตู่ลุอีสานหลานย่าโมพรุ่งนี้ด้านกกต.ยันความพร้อมระบบนับคะแนนใหม่
เปิดสถิติกุมภาพันธ์เดือนเดียวแผ่นดินไหวรุนแรงห้าประเทศล่าสุดตุรกีเกิด after shock ต่อเนื่องคนไทยอพยพเพิ่ม
วิเคราะห์ทิศทางการสู้รบปีที่สองที่ยูเครนปัญหาเศรษฐกิจโลกส่อยืดเยื้อโลกจับตามองสีจิ้นผิงเสนอแผนสันติภาพสิบสองข้อ
พาณิชย์เผยสถานการณ์ราคาปุ๋ยลดลงต่อเนื่องพร้อมร่วมสนับสนุนสินเชื่อให้กลุ่มสหกรณ์ซื้อปุ๋ยตรงจากโรงงาน
ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของการเมืองไทยซึ่งในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายพรรคเองเนี่ยก็อาศัยโอกาสนี้นะครับในการลงพื้นที่ไปเพื่อไปพบปะหารือแล้วก็ไปขอคะแนนเสียงจากประชาชนนะครับล่าสุดนะครับเราเองก็มีความเคลื่อนไหวนะครับจากด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งก็ปรากฏนะครับว่าวันนี้อารมณ์ดีและก็เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการลงพื้นที่ปราศัยที่บ้านเกิดครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติก็กล่าวถึงนะครับสำหรับการลงพื้นที่ปราศัยของพรรคที่โคราชนะครับพรุ่งนี้ส่วนตัวแล้วก็บอกนะครับว่าเป็นการกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดครับซึ่งก็นานมากแล้วที่ไม่ได้กลับไปแต่ตนเองเกิดและโตที่นี่จึงมีความผูกพันมาโดยตลอดนะครับเจ้าตัวเองก็ยังมีโอกาสโชว์พูดภาษาบ้านเกิดระหว่างให้สัมภาษณ์อย่างอารมณ์ดีไปฟังเสียงพร้อมกันครับ
สบายสบายดีเด้อ สบาย อะไรนะ สบายดีแม่นะเออแม่ สบายสบายสบายดีไหม มันจะผสมกันหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่เขาพูดมาพอเราก็เตรียมการเราก็เปิดมาไงภาษาอีสานภาษาใต้อ่านไปมาปนไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> วันแล้วก็ไปเด้อเด้ออะไรเข้าไปด้วยนะก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะจริงๆ
สำหรับเวทีปราศัยของพรรครวมไทยสร้างชาติจัดขึ้นนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จะประกอบพิธีบวงสรวงท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางจากลานย่าโมไปที่เวทีปราศัยนะครับที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดซึ่งเวทีปราศัยก็จะเริ่มต้นขึ้นครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะมีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคขึ้นปราศัยเป็นคนแรกนะครับขณะเดียวกันนะครับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคก็จะขึ้นปราศัยพร้อมกับแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสเขตอีสานแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับที่พลเอกประยุทธ์ซึ่งก็ถือแหละครับว่าเป็นไฮไลท์ของเวทีครั้งนี้โดยชูความเป็นลูกอีสานสู่สนามการเลือกตั้งครับ
โดยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าบรรยากาศการเตรียมเวทีปราศัยที่จังหวัดนครราชสีมาก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคการเมืองเป็นผู้รับผิดชอบการจัดงานนะคะก็เตรียมงานแบบจัดเต็มมีการปล่อยภาพโปสเตอร์ที่มีโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่บนขวามือนะคะแล้วก็ยังมีรูปแกนนำพรรคที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณพีรพันธ์คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีคุณชัชวาลพงษ์อุดมพร้อมข้อความเปิดประตูสู่อีสานนำทัพโดยลุงตู่ลูกอีสานหลานย่าโมพบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าศาลากลางนครราชสีมาเริ่มเวทีปราศัย สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวพรรคภูมิใจไทยนะคะวันนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยคุณพุทธิพงษ์ปุณการแกนนำภูมิใจไทยกรุงเทพลงพื้นที่รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนและร่วมเวทีปราศัยย่อยค่ะเปิดตัวคุณกรณิตงามสุคนรัตนาว่าที่ผู้สมัครสสเขตสี่กรุงเทพเขตคลองเตยวัฒนานะคะโดยย้ำว่าพรรคมีความพร้อมและมีความตั้งใจที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของชาวชุมชนให้ดีขึ้นผ่านนโยบายต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกองทุนประกันชีวิต หกสิบ ปีขึ้นไปเป็นสวัสดิการใหม่ที่จะจัดให้กับประชาชนคนไทยทุกคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปฟรีและสามารถกู้เงินดูแลตัวเองวงเงิน สองหมื่น บาทไม่ต้องมีคนค้ำประกันหากเสียชีวิตมีมรดกให้ลูกหลาน หนึ่งแสน บาทค่ะ
ปิดท้ายกันที่พรรคก้าวไกลนะครับโดยทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคแถลงเปิดนโยบายสิ่งแวดล้อมไทยก้าวหน้านะครับซึ่งถือว่าเป็นชุดนโยบายที่เจ็ดจากทั้งหมดเก้าชุดนโยบายโดยไฮไลท์ของการแถลงเปิดนโยบายครั้งนี้ก็คือว่าเจ้าตัวนั้นนะครับได้มีการตั้งโพเดียมกลางน้ำเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และก็บอกนะครับว่าได้รับแรงบันดาลใจจากการกล่าวถ้อยแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศตูวาลูในช่วงการประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ โดยที่นายพิธาก็กล่าวย้ำนะครับว่าเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าปัญหาโลกร้อนถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกคนมากกว่าที่คิดนะครับและก็ส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของประชาชนยกตัวอย่างเช่นปัญหาน้ำท่วมที่รุนแรงและเกิดถี่ขึ้นนะครับโดยที่นโยบายสิ่งแวดล้อมไทยก้าวหน้านั้นมีนโยบายไม่ว่าจะเป็นเชิงรุกและเชิงรับเน้นไปนะครับที่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในปี สองพันห้าสิบ ครับ ส่วนนโยบายด้านการเกษตรนะครับต้องป้องกันการเผาเปลี่ยนก๊าซเรือนกระจกให้เป็นรายได้แล้วก็มีการกำจัดการเผาภายในสามปีนะครับจะมีงบปรับตัวตำบลละสามล้านบาท หนึ่งพัน ตำบลใช้วิธีการเปลี่ยนการเผาเป็นเงินในกระเป๋าของเกษตรกรพร้อมกับมีการตั้งกองทุนปรับตัวรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมเตือนภัยทั่วถึงครอบคลุมไปทั่วทุกท้องถิ่นอีกด้วยนะครับ
ด้านกกตนะคะก็มีการจัดอบรมเจ้าหน้าที่แล้วก็จัดอบรมสื่อด้วยนะคะเพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้ถึงกฎหมายใหม่นะคะเพื่อไม่ให้ถูกชักจูงได้ง่ายด้วยนอกเหนือไปจากนั้นก็พูดถึงเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งสสนะคะโดยยืนยันว่าทำไปตามกฎหมายไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้ใครค่ะนอกเหนือไปจากนั้นนะคะก็ยังพูดถึงเรื่องของวิธีการการนับคะแนนการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ด้วยซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีการนำวิธีใหม่เข้ามาใช้แม่นยำแน่นอนนะคะแล้วก็บอกว่าในคืนวันเลือกตั้งก็น่าจะรู้ผลแบบไม่เป็นทางการแล้วค่ะ คุณแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้กล่าวถึงการรายงานผลการเลือกตั้งสสแบบเรียลไทม์หรือว่า อี ซี ที Report นะคะว่าจะยังใช้รูปแบบเดิมเพียงแค่เปลี่ยนคนกรอกข้อมูลเพราะว่างานของกกต.ถูกต้องแม่นยำซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการทำงานค่ะพร้อมระบุนะคะว่าประชาชนสามารถเข้าถึงการรายงานผลตามระบบ อี ซี ที Report ได้โดยติดตามได้ที่หน่วยเลือกตั้งแล้วก็อีกช่องทางคือการเข้าเว็บไซต์ของกกต.แต่ละจังหวัดนะคะ โดยตอนนี้ค่ะระบบนี้กำลังพัฒนาใกล้จะเรียบร้อยแล้วไม่เหมือนกับระบบเดิมที่จะต้องมีการอบรมกปน.เพราะว่ากกต.เป็นผู้ดำเนินการเองซึ่งการรายงานผลในครั้งนี้น่าจะเป็นที่สนใจและเร็วที่สุดและภายในคืนวันเลือกตั้งก็น่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการแล้วค่ะ โดยบอกว่าถ้าซักซ้อมให้ดีอำนวยความสะดวกทั้งเรื่องของการนับคะแนนและการให้ประชาชนในการลงคะแนนภายในคืนนั้นก็น่าจะทราบผลทั้งประเทศนะคะ ก็มีการตั้งเป้าหมายในการรายงานผลเต็มร้อยคือถูกต้องทั้งคะแนนและทุกอย่างถูกต้องโดยนำบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมาพิจารณาว่าทำอย่างไรให้มีเงื่อนไขให้น้อยที่สุดค่ะฟังเสียงของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ
คือตอนนี้มัน มันไม่เหมือนรับผิด ถ้ารับผิดเนี่ยคือ เราต้องไปอบรมกปน ในการที่จะกรอก ถึงอบรมยังไงก็ มันก็จะเขาเรียกว่าความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เขาล้าจากการทำงานเนี่ยเกิดขึ้นได้จากคนหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งแสนหน่วยเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งแสนหน่วยเนี่ยเราไม่อยากเสี่ยงถ้ามันมันเกิดขึ้นเป้าหมายร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือทั้งถูกต้องทั้งคะแนนถูกต้องทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราอย่างที่ผมบอกว่าเรา มี บทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราก็นำมาพิจารณาว่าเราจะทำยังไงให้มันมัน มีเงื่อนไขน้อยที่สุด อย่างที่ผมบอกว่าการเลือกตั้งจะจะที่เป็นเป็นที่ยอมรับเนี่ยเราของในส่วนของเราจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอยากทำให้มันเรียบร้อยอยากทำให้มันถูกต้องครับ
ขณะที่วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดอบรมสัมมนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแนวปฏิบัติกฎหมายกฎระเบียบที่ปรับปรุงเปลี่ยนไปตามห้วงเวลาระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกับสื่อมวลชนและเครือข่ายของสำนักงานกกต.นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมรับการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งขอความร่วมมือสื่อมวลชนและเครือข่ายในการประชาสัมพันธ์เป็นกลไกสำคัญค่ะเพราะการจัดการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมย่อมเกิดจากทุกภาคส่วนการสื่อสารประชาสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องไปสู่ประชาชนทั่วประเทศอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องรวดเร็วและสามารถเข้าถึงกลุ่มคนได้เป็นจำนวนมากนะคะ พร้อมยืนยันว่ากกต.ทำงานตามกฎหมายทำเพื่อประเทศไทยไม่ใช่ประโยชน์เพื่อคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะการแบ่งเขตก็ได้ย้ำมาเสมอว่าจะทำให้ถูกใจทุกคนคงไม่ได้ย่อมมีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจแต่กกต.ทำตามกฎหมายตามกติกาภายใต้ความโปร่งใสความสุจริตเที่ยงธรรมและเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมไปถึงภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ
พาไปดูกันครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับที่ตุรกีและซีเรียนะครับซึ่งล่าสุดก็พบนะครับว่าทางด้านกองทัพอากาศของไทยนั้นนะครับก็ได้มีการเตรียมอัญเชิญสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุแล้วนะครับในขณะเดียวกันก็เปิดเผยด้วยนะครับว่ามีการรับคนไทยอีกมากกว่าสิบคนกลับบ้านอีกด้วยครับ เครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศนะครับก็กลับถึงกองบินหกฐานทัพอากาศหลังจากที่เดินทางไปที่ฐานทัพอากาศอินเคริกของตุรกีเมื่อวันที่ผ่านมานะครับโดยทางด้านของนาวาอากาศเอกอนุรักษ์ระมนารักษ์นะครับรองผู้อำนวยการสำนักยุทธการและการฝึกกรมยุทธการทหารอากาศหัวหน้าคณะเดินทางพร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศไทยก็ได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องปั่นไฟฟ้าถุงนอนกันหนาวอาหารแห้งขนมนะครับและของใช้จำเป็นเพื่อเป็นการส่งมอบความช่วยเหลือแก่ประชาชนชาวตุรกีต่อไป หลังจากที่มอบสิ่งของแล้วเสร็จนะครับยังได้รับคนไทยอีกมากกว่าสิบคนและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศอีกสองคนกลับเมืองไทยด้วยนะครับโดยทางด้านของกรมการแพทย์ทหารอากาศจัดทีมแพทย์และพยาบาลให้การดูแลนางนิตยาขำรอดคนไทยนะครับที่เดินทางกลับมาพร้อมกับเที่ยวบินของกองทัพอากาศก็บอกนะครับว่าคือตัวเธอเนี่ยนะครับไปทำงานอยู่ที่ตุรกีได้ประมาณสิบเจ็ดปีแล้วและเปิดเผยนะครับว่าอาศัยอยู่ครับที่เมืองดิยาระบาครึกนะฮะซึ่งก็พบนะครับว่าอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวแต่ปรากฏว่าสามารถรับรู้ได้ครับถึงแรงสั่นสะเทือนได้ชัดเจนตอนแรกก็เปิดเผยนะครับว่ายังไม่คิดว่าจะกลับไทยแต่หลังจากเกิด after shock ต่อเนื่องหลายครั้งทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วครับจึงบอกเขาว่าตัดสินใจว่าเดินทางกลับมาเมืองไทยครับ
เอ่ออยู่ห่างไปสามร้อยห้าสิบกิโลค่ะ ก็คือเรารู้สึก ถึงการสั่นไหวแล้วก็บ้านก็แตกร้าว ตอนนั้นเราก็คือวิ่งวิ่งออกกันมาเลย ก็จะได้แต่เสื้อกันหนาวอย่างเดียว
แล้วในส่วนของการเดินทางกลับแล้วทำไมไม่กลับตั้งแต่ตอนรอบแรกครับ
เพราะว่า รอบแรกคือเราคิดว่ามันจะไม่มีซ้ำสองมาอีกแต่ทีนี้คือมันมีซ้ำครั้งที่สามอุ้ย ครั้งที่สามอะค่ะ ครั้งที่สามก็คือเมื่อสองวันที่ที่แล้วก็เลยตัดก็คือกลัวก็เลยตัดสินใจกลับมาค่ะต้องขอขอบคุณรัฐบาลไทยที่ ช่วยเหลือพวกเราอะค่ะกลับบ้าน
และจากข้อมูลก็พบนะครับว่าที่ตุรกีนั้นยอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับล่าสุดพบว่าอยู่ที่มากกว่า สี่หมื่นสามพัน คนและซีเรียนะครับมากกว่า สี่พันห้าร้อย คนรวมแล้วนะครับสองชาติเนี่ยมีมีเกือบ ห้าหมื่น คนแล้วส่วนจำนวนการเกิด after shock ล่าสุดก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นมากกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ครั้งทางด้านของซุเลมานซอยลูรัฐมนตรีมหาดไทยของตุรกีก็แถลงนะครับว่าทางตุรกีเองนะครับจะมีการสอบสวนผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารที่ต้องสงสัยนะครับว่าได้มีการละเมิดมาตรฐานความปลอดภัยซึ่งขณะนี้ก็พบว่ามีการเปิดเผยชื่อของผู้ต้องสงสัยไปแล้วนะครับมากกว่า ห้าร้อยหกสิบ รายถูกจับกุมตัวแล้วอย่างเป็นทางการนะครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ รายและอีกจำนวนมากก็เปิดเผยนะครับว่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ ส่วนทางด้านผู้นำของตุรกีก็ให้คำมั่นนะครับว่าจะมีการสร้างที่พักอาศัยขึ้นมาใหม่ภายในหนึ่งปีโดยตุรกีตอนนี้ก็พบว่ามีผู้คนหลายล้านคนนะครับที่ไร้บ้านโดยผู้คนมากกว่า แปดแสนหกหมื่น คนนั้นตอนนี้ต้องพักอยู่ที่เต็นท์นะครับแล้วก็มีจำนวนประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย คนนั้นอยู่ที่บ้านนะครับที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์และเกือบ สี่แสน คนครับอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนอกเขตแผ่นดินไหว ทางด้านขององค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ก็เปิดเผยนะครับว่ามีแผนนะครับที่จะยกระดับความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวจำนวนหลายล้านคนที่อาศัยอยู่นะครับที่พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียโดยทางด้านของนายมุฮันนัดฮาดีเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านมนุษยธรรมสำหรับปัญหาที่ซีเรียก็ระบุนะครับว่าปัจจุบันครับมีแผนที่จะเพิ่มความช่วยเหลือด้วยการส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับยกตัวอย่างเช่นพวกอาหารยารักษาโรคและอุปกรณ์สำคัญในการใช้ชีวิตเข้าไปในพื้นที่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียผ่านทางรถบรรทุกได้วันละประมาณ สี่สิบ คันนะครับภายในเวลาสุดสัปดาห์นี้แต่ก็เชื่อนะครับว่ามันอาจจะยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับจึงมีแผนว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าต่อไป มีข้อมูลนะครับว่านับตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับหรือว่าหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี สาม วันจนถึงขณะนี้นะครับพบว่ามีรถบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือคนที่ประสบภัยจำนวนมากกว่า สองร้อยแปดสิบ คันซึ่งพบนะครับว่าถูกส่งข้ามจากฝั่งตุรกีเข้าไปยังพื้นที่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกควบคุมโดยกลุ่มติดอาวุธต่อต้านภาครัฐที่สู้รบกับรัฐบาลนะครับภายใต้การนำของประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดของซีเรียมานานหลายปีโดยเชื่อนะครับว่ามีผู้ประสบภัยประมาณร้อยละเก้าสิบของประชากรที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ ล้านคนกำลังรอคอยกำลังรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะครับ การเพิ่มความช่วยเหลือก็มีขึ้นนะครับหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้มีการอนุมัติให้เปิดใช้งานเส้นทางจากตุรกีข้ามไปยังดินแดนที่กลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียครอบครองอยู่เพิ่มเติมอีกหนึ่งเส้นทางจากเดิมนะครับที่ซีเรียนั้นอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษให้เปิดใช้งานได้สองเส้นทางนะครับที่เชื่อมกับพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียได้นานสามเดือนอย่างไรก็ตามนะครับหน่วยงานที่ช่วยเหลืออื่นๆก็ต่างออกมาเปิดเผยนะครับว่าการส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ดังกล่าวนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนื่องมาจากว่ามีกลุ่มติดอาวุธบางกลุ่มนั้นคอยปิดกั้นเส้นทางประกอบกับข้อจำกัดด้านความปลอดภัยของภาครัฐที่ค่อนข้างจะยุ่งยากครับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรียและตุรกีนะคะตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าล่าสุดที่อินโดนีเซียค่ะปรากฏว่ามีรายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะความรุนแรงมากกว่า หกจุดศูนย์ นะคะและถ้านับย้อนกลับไปค่ะตลอดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปรากฏว่าโลกของเรานะคะเกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงขนาดมากกว่า หกจุดศูนย์ แล้วเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วในเดือนเดียวค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะเป็นการรายงานจากสำนักอุตุนิยมวิทยาภูมิอากาศวิทยาและธรณีฟิสิกส์ของอินโดนีเซียรายงานนะคะว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด นอกชายฝั่งจังหวัดมาลูกูเหนือทางตะวันออกของอินโดนีเซียค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสามที่ผ่านมานะคะศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในทะเลห่างจากเกาะโมโรไตไปทางตะวันตกเฉียงเหนือหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเมตรที่ความลึกหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรค่ะไม่ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามินะคะซึ่งภายหลังค่ะ ยู เอส จี เอส หรือว่าสำนักสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐได้รายงานความรุนแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้ที่ขนาด หกจุดสาม ค่ะ โดยถ้านับเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวมีเหตุแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดมากกว่า หกจุดศูนย์ เกิดขึ้นหลายครั้งในหลายประเทศอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะคะเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด ในทาจิกิสถานและมี after shock ตามมา ห้า ครั้งแรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ไกลถึง ห้า ประเทศค่ะคือจีน ปากีสถาน อุซเบกิสถาน อัฟกานิสถาน และคีร์กิสถานนะคะ ขณะเดียวกันค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ โดยเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นซ้ำใกล้จุดเดิมที่ตุรกีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดฮาไตและรู้สึกได้ไกลถึงซีเรีย อียิปต์และเลบานอนหลังจากนั้นก็เกิด after shock ตามมาอย่างน้อย สามสิบสาม ครั้งนะคะ และก่อนหน้านั้น สี่ วัน สิบหก กุมภาพันธ์เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดหนึ่ง ที่จังหวัดมัสบาเตของฟิลิปปินส์ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อของเกาะวิซายัสและเกาะลูซอนค่ะ และเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ฟิลิปปินส์เองก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดศูนย์ ใกล้ๆกับเทศบาลมงคาโยบนเกาะมินดาเนานะคะโดยแผ่นดินไหวทั้งสองครั้งไม่มีรายงานความเสียหายใหญ่ค่ะ และแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ตุรกีและซีเรียในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ขนาด เจ็ดจุดแปด นับเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบเกือบหนึ่งศตวรรษในภูมิภาคนี้ ตามมาด้วยแผ่นดินไหวครั้งที่สองที่ขนาด เจ็ดจุดห้า ในช่วงเวลาห่างกันไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แรงสั่นสะเทือนในครั้งนั้นค่ะรู้สึกได้ถึงเลบานอน ซีเรีย อิสราเอล ไซปรัส แล้วก็รวมไปถึงที่กรีซด้วย หากนับรวมทั้งหมดแล้วในห้วงเดือนกุมภาพันธ์เพียงเดือนเดียว มีแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่มีขนาดมากกว่า หกจุดศูนย์ เกิดขึ้นรวมกัน เจ็ด ครั้งใน ห้า ประเทศนะคะ โดยแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงมากกว่า หกจุดศูนย์ ขึ้นไป ถือเป็นแผ่นดินไหวที่ค่อนข้างรุนแรง จุดศูนย์กลางจะเกิดการสั่นไหวรุนแรงมาก อาคารจะเริ่มเสียหายพังทลายในรัศมีราว แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ ส่วนแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป การสั่นไหวจะรุนแรงมากขึ้นอีก จนอาคารและสิ่งก่อสร้างเสียหายอย่างหนักถึงขั้นโครงสร้าง รวมถึงอาจจะเกิดแผ่นดินแยกด้วยค่ะ
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าที่สหรัฐตอนนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากครับเพราะว่าหลายพื้นที่อากาศหนาวเย็นสุดขั้วพบนะครับว่ามีหิมะตกลงมาอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันก็พบนะครับว่าที่ภาคใต้นั้นกลับมีอากาศที่ร้อนจัดครับ